เคล็ดลับในการทำเมนูปั่นให้หอมมันเข้มข้นทำยังไง ใส่อะไรเข้าไปบ้างนะครับผม เดี๋ยววันนี้พี่บิ๊กจะมาแจกสูตรชาเขียวปั่นแก้ว 22 ออนซ์กันครับ ก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่บิ๊กด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกใส่น้ำร้อนลงไป 150 มิลลิลิตรครับผม ตามด้วยใบชาเขียว 3 ช้อนโต๊ะนะครับ คนให้ใบชาเขียวอมน้ำพักไว้ 1 นาที จากนั้นก็บีบเอาน้ำชานะครับประมาณ 120 มิลลิลิตรครับผม เคล็ดลับอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับ ครีมเทียม Coffee Dreamy ครับผม เป็น Coffee Dreamy รสชาติที่ดีกว่าเดิมนะครับ เพิ่มรสชาติให้เข้มข้นขึ้นครับผม แล้วก็อร่อยหอมมันมากยิ่งขึ้นครับ ละลายง่ายด้วยนะครับ ที่สำคัญไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับ สูตรวันนี้ใส่ลงไป 2 ช้อนโต๊ะครับผม แล้วก็คนให้ละลายนะครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงนะครับ 1.5 ช้อนโต๊ะ เกลือปลายช้อนครับผม ใส่นมข้นหวานลงไป 50 มิลลิลิตรครับผม นมข้นจืด 30 มิลลิลิตร นำมาใส่โถเครื่องปั่นนะครับ ตามด้วยน้ำแข็งแก้ว 22 ออนซ์ 1 แก้ว แล้วก็1ส่วน 4 ของแก้วนะครับผม จากนั้นก็นำไปปั่นได้เลยครับ ปั่นให้ได้เนื้อเนียนๆละเอียดแบบนี้เลยนะครับทุกคน นำมาเทใส่แก้วได้เลยครับผม บอกเลยนะครับว่าสูตรนี้หอมมันเข้มข้นกลมกล่อมมากๆเลยครับ อร่อยแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปจัด Coffee Dreamy มาทำแบบพี่บิ๊กได้เลยครับ ใส่ได้ทุกเมนูเครื่องดื่มเลยนะครับผม พี่บิ๊กใช้เป็นประจำเลยครับ